อยู่กันในเกม ARK Mobile กับผม Dark Fox นะใหม่ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะไปลงถ้ำกันดีกว่านะก็จะไปตามล่าหา Artifact of the Clever หรือเปล่านะฮะ ก็ถ้ำนี้คือจะเป็นถ้ำที่มีแต่แมลงนะฮะกับตะขาบแล้วก็ค้างคาวนะฮะ ผมก็ได้เตรียมยากันแมลงมาแล้วฮะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เฮ้ยได้เป็นชุดเกราะว่ะ ได้เป็นบูปินนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้เหมือนจะเป็นบูปินเกราะเจ็ดร้อยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเข้าไปดูนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องกดตรงนี้นะฮะอ่าแล้วก็เอิม เอากดผิดแต่ก่อนไม่ใช่ อยู่ไหนเนี่ย น่าจะด้านล่างนะ ตรงนี้ไง การป้องกันอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบแล้วฮะโคตรดีอ่ะอันนี้ แต่ต้องไปฟาร์มเป็นเหล็กมาแล้ว ตอนนี้แบบขาดแคลนเหล็กเป็นอย่างมากเลยนะฮะ แต่ก็ต้องไปฟาร์มนอกรอบนะฮะ ส่วนในคลิปนี้คือก็จะไปลงถ้ำกันนะไปกันเลยฮะ เอาอาเจนตัวสีดำไปแล้วกันเพราะว่าตัวนี้คือผมก็ไม่ได้เอาไปเก็บเวลเลยฮะ แล้วก็มีน้องคนนึงนะฮะพิมพ์มาบอกว่าให้ผมไปสู้กับกีก้าหน่อยผมก็ลองสู้มาแล้วฮะ ตายนะฮะโดนกีก้ากัดตายก็แบบผมเลยแบบ <laughs> มาลงคลิปลงถ้ำแล้วกันนะฮะเออเพราะว่าไปแบบไปทำมาแล้วโดนตีตายนะฮะ ก็เลยผมขอไม่ไปสู้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอผมแบบ ได้กีก้ามาก่อนละกันถึงไปสู้กับกีก้าได้นะเพราะว่ากีก้ามันเลือดเยอะแล้วมันก็มี buff ไอ้นั่นด้วย กัดแล้วเลือดลงแบบรัวๆนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะฮะ แล้วก็มีน้องคนนึงก็ให้ผมจับกีก้านะแต่ว่าตอนนี้คือผมของผมยังไม่พร้อมไงในการจับกีก้านะฮะ มันต้องใช้ของแบบเยอะมาก เดี๋ยวเอาไว้ผมขอแบบเลเวลให้มันทำที่คราฟอานได้อะนะฮะแล้วผมค่อยจับแล้วกันกีก้านะฮะ ตอนนี้แบบต้องบินไปที่ถ้ำนะฮะ นานมากแต่ผมจะไม่ตัดคลิปนะเพราะว่า ให้ชมบรรยากาศแล้วกันนะฮะ ทางไปถ้ำ อันนี้นะฮะ ช่วงนี้คือผมก็ไม่ค่อยได้ว่างเลยฮะ ติดงานแบบมากๆเลยช่วงนี้นะฮะ คลิปอาจจะลงช้าหน่อยนะก็ขอโทษกันด้วยละกันนะ ก็มาพูดในคลิปนี้ฮะ นานๆที่จะลงคลิปนะเกมนี้ บินไปบินไปบินไปนะฮะ ก็ถ้าเกิดผมว่างสักหนึ่งทีผมก็จะอัดคลิปแบบรัวๆเลยนะฮะอัดดองไว้แล้วกันนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้คือก็ ไม่ใช่คลิปดองนะฮะก็อัดเสร็จเดี๋ยวผมจะกะว่าจะลงเลยนะฮะคลิปนี้ น่าจะทางนี้ปะถ้ำนะฮะ เป็นถ้ำที่มีแต่พวกแมลงนะฮะ ผมเตรียมยากันแมลงมาสามถังเลยฮะ ก็น่าจะไหวอยู่ละมั้งนะฮะ แล้วก็ไอ้ถ้ำนี้คือมันจะมีพวกเมกาโลซอรัสปะนะฮะ ผมอยากได้เวลแบบเยอะๆอะ เวลสักประมาณสักเก้าสิบขึ้นไปนะฮะ ถ้าเกิดเจอผมก็จะจับนะฮะเมกาโลอะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่เจอเลเวลสูงๆก็จะไม่จับละกันนะฮะ ต้องบินไปอีกตรงนู้นนะฮะ อ่า มันเป็นรูปถ้ำอยู่ในแผนที่ น่าจะด้านหน้าหรือเปล่านะฮะ มี airdrop ลงด้านหน้าด้วย แต่น่าจะตกไกลปะน่ะ airdrop อะ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ละกัน ถ้าเกิดผมพอที่จะทำได้แล้วนะ ผมก็จะทำให้ฮะ แต่ว่าโปรเจกต์เกม ARK อันนี้คือก็ยาวๆไปแล้วกันนะ มีน้องบางคนพิมพ์ว่าให้ผมเล่นโหมด Brutal นะฮะ ผมก็จะ <laughs> ยังไม่เล่นแล้วกัน เพราะว่ามันเวลมันขึ้นยากอะ่ะ แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิปด้วยฮะ แล้วก็เวลาในการเล่นเกมผมก็ไม่ค่อยมีนะฮะ ก็อาจจะไม่เล่นก็เป็นได้นะโหมด Brutal นะฮะ ก็มันไม่ได้อ่านว่าบูตอนนะ มันอ่านว่าบูท่อนะฮะ ใช้คำไม่ถูกกันด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็เอิมผมต้องการใช้เป็นอันนี้ฮะ เป็นยากันแมลง แล้วก็เข้าถ้ำไปกันเลยนะฮะ อือหือมันจะ มันจะโหลดแมปนะฮะ กระตุกนิดนึงละกันตรงนี้ไปกันเลยฮะ เป็นทางลงตรงนี้ แต่ผมไปทางที่มันเดินไปได้ละกัน <laughs> อุ้ยตรงนี้แบบสวยมากอะเห็ดเหลืองแสงนะฮะ โคตรสวยในถ้ำอะผมชอบบรรยากาศในถ้ำนะมันสวยมากนะฮะ โอ้โหตรงนี้แมงป่องกับค้างคาวนะฮะ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมโดนอะไรเนี่ย What the fuck นะฮะ ผมโดนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โดน damage จากอะไรกันเนี่ย เฮ้ยแมงป่องมานี่หว่า ถึงเราจะใช้ไอ้ยากันแมลงแต่ว่าแมงป่องคือแบบมันก็ <laughs> เห็นเราอยู่ดีนะฮะ มันจะเป็นพวกตะขาบอะมันไม่สามารถเห็นเราได้ฮะ แต่ว่าที่จริงคือมันไม่ใช่ตะขาบนะฮะ มันเป็นกิ้งกือดึกดำบรรพ์นะฮะ เอสโทโพล่านะฮะ แต่ว่าคนส่วนมากเคยจะเรียกเป็นตะขาบกันนะฮะ <laughs> นั้นผมก็เล่นเป็นตะขาบแล้วกันนะฮะ เออ จะได้ไม่ต้องแบบอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ โอเคตีไปตีไปเรียบร้อยนะฮะ งูอุ๊ยอีกตัวหนึ่งนี่ว่า ต้องระวังพวกงูอ่ะ มันทำให้เราแบบสลบได้ เฮ้ยนี่มันเอพิโลโนตของเมกาโลดอนนะฮะ ว้าว โอเคฮะ มา มีอีกปะเนี่ยไอเอพิโลโนตอ่ะ อยากได้นะฮะ แล้วงูอ่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่หนึ่งตัว หายเฉยเลยนะฮะเฮ้ยกินอันนี้ก่อนละกันนะฮะเพิ่มน้ำไป ตรงนี้มันขวางทางมาก เราจะเอาโน้ตนะฮะได้เป็นของไทรเซราท็อปนะฮะ แมงมุมแมงมุมเดี๋ยวกันนะ สับไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเฮ้ยแมงป่องกับแมงมุมมานี่หว่า ตายไปฮะ อ่ะแมงป่องมันวิ่งไปดูแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันเฮ้ยแมงมุมตีไป อย่าเข้ามาหาเรานะเพื่อน save ฮะ save ฮะอ่าเฮ้ยแมงป่องมาแล้วสับไปสับไปเรียบร้อย ตายไปเลยฮะ ต้องเคลียร์พวกศพด้วย มันจะทำให้เครื่องกระตุกนะฮะ โอ้ยให้งูนี่มาตรงนี้อุ้ยตกใจหมดเลยนะฮะ <laughs> แม่งเอ้ยมันมืดไง ตัวตรงนี้ขวางทางอะ โทษทีนะเพื่อนโอ้โหปิวไปนู่นเลยฮะ ด้านหลังเข้าแน่ๆนั่นไงว่าแล้วมันต้องเข้ามานะฮะเราตีเพื่อนมันไง โอเคเรียบร้อย เราก็ไปกันเลยนะฮะ มีตะขาบปะเนี่ยไอ้นี่มันอ๋อซากค้างคาวนี่หว่า นึกว่าอะไรนะฮะ ทางนี้ล่ะ เป็นทางที่เชื่อมต่อกันแมงป่องมาแล้วฮะ ชูไม้ชูมือพี่ตะขาบเลเวลร้อยเลยอะตรงนี้ สับไปฮะสับหมดฮะตรงนี้สับหมด สับไปสับไปสับไป เข้ามาเลยนายเรียบร้อยฮะตายหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวตาย แล้วก็ด้านล่างนี้ เดินไปเดินไปนะฮะเฮ้ยด้านหน้าหรือเปล่าน่ะ artifact ไม่รู้นะฮะเฮ้ยนี่มันเมกาโลซอรัสนี่หว่า โอ้เวลสิบอะเวลน้อยมากเลยนะฮะผมไม่เอานะ ต้องการสักเวลเก้าสิบขึ้นไป โอเคฮะ เหมือนว่าจะเป็นตรงนู้นหรือเปล่า artifact เดินไปเดินไปเดินไปนะ ทางนี้เลย artifact อยู่ไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมจะตามหาไอ้โน้ตไงนะฮะมันต้องมีอีกอะโน้ตอะ เฮ้ยเมกาโลซอรัสตรงนี้โอ้โหเวลสิบห้า มันน้อยเกินอะไม่เอานะฮะเป็นตัวผู้ด้วย เวลมันน้อยเฮ้ยแมงป่องมาแมงป่องมาแต่กันนะ มาเลยฮะสับไป โอ้แมงป่องตรงนี้เวลร้อยสามสิบห้าด้วย สุดยอดไปเลยแต่ต้องฆ่าฮะ <laughs> ไม่ได้ฮะ ต้องฆ่าไว้ก่อนเฮ้ยมาอีกแล้วสับไปสับไปเรียบร้อยเฮ้ยอีกตัวหนึ่งตาย สับฮะสับสับสับเอาพวกเนื้อมาแล้วกันนะแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้มีเป็นอะไรนะฮะ มีเป็นแท่นตรงนี้ด้วยแล้วก็ artifact ด้านหน้า ไอ้นี้คือจะเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่ก่อนนะอย่าอย่านะอย่านะงูอย่าเพิ่งมานะ อ๋อไอ้แมงมุมนะฮะอารานีโออุ้ยโดนละโดนละหืมแมงป่องกับงู สับไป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 ตายไปฮะอืมเรียบร้อย แม่งเอ๋ยโดนกัดไปหนึ่งทีนะฮะ โอ้โหตรงนี้ ค้างคาวสองตัวสับไปกับแมงกับแมงมุมนะฮะเมื่อกี้แบบจะเรียกว่าแมงป่องนะฮะไม่ใช่แมงมุมนะฮะ สับสับเนี่ยสับหมดสับหมดเลยเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า มันมาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันไม่มีไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ <laughs> มันมาได้ไงนะฮะ ตรงนี้มีเป็นไอ้ airdrop หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหของ <laughs> ของอย่างกากเลยนะฮะตรงนี้ ด้านหน้าเป็นตะขาบนี่หว่านะฮะถอยกันละกันไม่อยู่แล้ว โคตรอันตรายอ่ะไอ้ตะขาบอันนี้ฮะ มันสามารถทำลายเกาะเราได้ ด้านนี้ล่ะ มีเป็นเมกาโลฮะกำลังนอนหลับฝันดีอยู่เลยฮะ เราไม่ปลุกเขาละกัน ปล่อยให้เขานอนหลับไปฮะ <laughs> ตรงนี้เกะกะนะฮะ มีอีกปะเนี่ย มาหรือเปล่าตรงนู้นน่ะ ออกไปทางที่เชื่อมต่อกันนี่หว่า โอเคฮะ ไปเก็บ artifact กันเลยดีกว่า ด้านหน้าเลย โอเคฮะมา ต้องกดเข้าไปตรงนี้ เป็น Artifact of the Clever นะฮะ ถ้าเกิดผมอ่านชื่อผิดก็ขอโทษกันด้วยละกันนะฮะ อ่า แล้วก็เก็บมาเลย เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ต้องออกจากที่นี่แล้ว ขอไฟแล้วกัน ไฟ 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 กดตรงนี้ โอเคฮะ ไฟ มาแล้ว ไปกันเลย อ่า แล้วมันหายไปไหนกันเนี่ย ตรงนี้ หายใช่แล้วนะฮะ ไปกลับไปกลับไปกลับไป ตอนขากลับนี่แบบจะลำบากปะเนี่ย มันจะสปอนใหม่หรือเปล่าไม่รู้ฮะ เพราะว่าเมื่อกี้คือผมหลุดเกมไปไง มันน่าจะสปอนใหม่นะฮะ ต้องระวัง พวกตะขาบดีๆเลยฮะ ตอนนี้ เฮ้ยด้านหน้านี่มัน เฮ้ยมันตื่นแล้ว เมกาโลตื่นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอามายืนนิ่งนะ มาปะเนี่ย น่าจะไม่มา เฮ้ยงู งู งูมานี่วะ เอาเอา แล้วมันไม่เข้ามาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ต้องเอาปืนยิงนะฮะ เล็งดีๆแล้วก็ยิงไป เอา เอายิงทีนึงตายสองตัวแล้วฮะ หรือเปล่า มันยังไม่ตายนี่หว่านะฮะ ไอเมกาโลอ่ะมันนอนไปนี่หว่า <laughs> นึกว่าตายนะฮะ โอ้โหตรงนี้เฮ้ยตะขาบตะขาบ อ๋อผมลืมไป ไอยานี่หมดนี่หว่า เอ้าหวัดดีเพื่อน ไปแล้ว ยากันแมลงหมด ลืมไปฮะ ลืมไปเลย เดี๋ยวต้องถอยไปใช้ฮะ มันตามมาปะเนี่ย อย่าเพิ่งตามมานะตะขาบอะ ตรงนี้ฮะ กดไป กดใช้ไป เรียบร้อยนะฮะ เกือบไปแล้วไง เกือบเกาะพังนะฮะ อือหือ อันตรายมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันนอนแล้วอะไอตัวนี้ ไปได้ปะเนี่ยมันต้องยิงก่อนนะยิงหนึ่งทีแล้วกันนะฮะโอ้โหไม่ตายด้วยโคตรอึด อึดมาก มันมาแล้ว เฮ้ยโดนกัดฮะโอ้ damage เบามากเลยอะ damage ยังเบาเลยอะตอนนี้ เพราะว่ามาตอนเช้าอยู่ไงมาถึงเบาฮะ damage ของเมกาโลซอรัสนะฮะ ต้องเคลียร์ศพก่อนละกันโอเคเรียบร้อย ไปกันเลยนะฮะ ตะขาบอยู่ไหนเนี่ยตะขาบ โอ้โหมาเจองูนี่หว่า ไปแล้วไม่อยู่แล้วเสียเวลานะตรงนี้ แมงมุม ต้องโดดข้ามไปฮึบ พ้นปะเนี่ย ไม่รู้นะฮะโอเคพ้นพ้นพ้นแต่งูมางูมาไปไปไป เฮ้ยด้านหน้าโอ้โห นี่มันดงเลยนี่หว่าแต่แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ก็โอ้โหบางกันเต็มแล้วตรงนี้ เฮ้ยมันไม่พ้นนี่มันไม่พ้นมันไม่พ้นอือหือสวยแล้วตอนนี้โดดก่อน โอ้โหมันก็เต็มแล้ว แมงมุมกับงู แล้วก็แมงป่องด้วยสับไปสับไปสับไปโอ้โหมันก็เต็มแล้วตอนนี้ โคตรเยอะโอ้โหมันกันอื้อเลย ตายไปตายไปตายไปดาบเราแรงฮะสับไปสับไปเรียบร้อยตายหมดเลยตรงนี้ แต่ว่าไอ้ตะขาบมันมาปะเนี่ยอย่านะ <laughs> อย่าอย่ามานะตะขาบอะ ไอ้งูนี่แบบ มันน่ารำคาญมากเลยอะในถ้ำเนี่ย เฮ้ยหลังเข้า งูนี่ว่ะอือหือเฮ้ยสับสิสับสิสับไปโอ้โห อย่านะเพื่อนเฮ้ยใครไม่มาตีวะโอ้งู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 โอ้โหไม่งูเยอะมาก สับไปสับไปเรียบร้อย มาอีกหรือเปล่านะฮะมันโคตรเหนื่อย นั่นน่าตะขาบเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ตะขาบอะไรนะ เอ่อค้างคาวนะฮะเรียกเป็นตะขาบซะแล้ว เมกาโลสองตัวแล้วฮะ โอ้โหเวลห้ากับเวลสิบ ตัวผู้กับตัวเมียด้วย แต่ว่าจะ <laughs> จะวิ่งไปได้ไงเนี่ยตรงนี้ อย่าโดนนะอย่าโดนนะโอเคฮะพ้นอยู่พ้นอยู่ อุ้ยตะขาบนี่ว่า อย่าไปโดนฮะอย่าไปโดนมัน ไม่งั้นเกาะพังแน่ๆแต่ว่าตัวนี้มันขวางไงตะไอ้ <laughs> ตะขาบอีกแล้ว ทำไมชอบเรียกว่าตะขาบปะเนี่ยฮะ ไอ้ค้างคาวนะฮะเออ สับไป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 ตายหมดให้แมงป่องมาอือเรียบร้อย ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วตรงนี้ ไปฮะไปฮะ ทางนี้ไม่ใช่ต้องทางนี้นะฮะต้องขึ้นบนไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ไปทางออก ไปกันเลยฮะ ด้านนอกเฮ้ย มืดหรือเปล่าเนี่ยอ๋อยังเช้าอยู่ฮะนึกว่ามืดแล้ว แล้วอาเจนผมอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคครับผมก็ได้อยู่ที่แท่นแลกของแล้วฮะตอนนี้อ่าฮะ ก็จะไปแลกของกันดีกว่าฮะ กดตรงนี้เลย แล้วก็เอ่อ artifact นะฮะกดแลกไปแล้วกัน รอฮะรอฮะรอฮะ จะได้อะไร มาแล้ว มาโอ้โหได้เป็นไอ้ชุดคิติน <laughs> ยังกากเลยฮะมันโคตรเกลือเลยอะ ในตานี้นะเกลือมากโอเคฮะ เรากลับบ้านดีกว่า ของแบบอย่างเกลือเลยฮะ ไปกันเลยน้องอาเจนสีดำนะฮะ ไป let's go ฮะ ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อฮะไอตัวนี้ คิดไม่ออกจริงๆเลยฮะ ว่าจะตั้งชื่ออะไรนะฮะอาเจนตัวสีดำตัวนี้นะฮะ เฮ้ยด้านหน้า airdrop ลงนี่มา นั้นก็จะไปแวะเก็บ airdrop ละกันนะฮะ ด้านหน้า เฮ้ย airdrop แดงตรงนู้น เฮ้ยจะทันปะเนี่ย airdrop แดงอ่ะ อยากได้อ่ะ เฮ้ยกับ airdrop สีทองนะฮะ ว้าว แต่ต้องรีบไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้แบบอาเจนผมนี่แบบบินช้ามากเลยนะฮะ แต่ก็อาจจะทันอยู่ละมั้งเพราะว่ามันเพิ่งลงนี่หว่า ทันอยู่แหละนะฮะ บินไปแบบชิวๆเลยฮะตอนนี้ เฮ้ยแล้วทำไม airdrop ไอ้สีเขียวนี่มันลงตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันลงกลางอากาศอะ bug นะฮะ bug ผมเจอบ่อยอะไอ้ airdrop ที่มันลงกลางอากาศเนี่ย มันต้องใช้พวกนกยักษ์ไปเก็บอะถึงจะได้นะฮะ แม่งดูดีฮะ หืมลงแม่งกลางอากาศแล้วใครจะไปเก็บได้วะเนี่ย อะโถเว้ย เราปล่อยไปไปแล้วกันตรงนี้ฮะ เราต้องการ airdrop สีทองกับ airdrop สีแดงนะฮะ มันจะได้ของดีนะฮะ ไปกันเลย let's go บินไปบินไปบินไป ไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่ผมไว้ไว้ฟาร์มไอ้พวกเหล็กนะฮะตรงนี้ ไอ้เขาตรงเนี้ย แล้วก็ด้านหน้าอ๋อมันเพิ่งลงนี่ว่า airdrop สีทองอ่ะ นั้นก็ไปดู airdrop สีแดงแล้วกันว่ามันลงถึงหรือยังนะด้านหน้า ต้องข้ามเขาอีกหรือเปล่าเนี่ย ผมว่านะไอ้ airdrop สีแดงอ่ะ น่าจะอยู่ตรงที่จุดของเขตหิมะหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าส่วนมากคือแบบมันจะลง drop ตรงแถวเขตหิมะนะฮะ แต่ว่าตอนนี้แบบบรรยากาศในเกมเนี่ยแบบใกล้มืดแล้วฮะต้องรีบแล้วไม่งั้นกลับบ้านแบบไม่ได้นะฮะ หลงทางนะฮะ ตรงนี้เพิ่งลงมา แต่ต้องรีบไปดูไอ้สีแดงนะฮะ ด้านหน้า บินไปบินไปบินไปนะฮะ บินช้ามากเลย เร็วเข้าซี่เร็วเร็วเข้าซี่นะฮะเร็วเข้าซี่ <laughs> ไอ้ตรงนี้คือมันจะมีกีก้าอยู่หนึ่งตัวนะฮะไอ้เขาอันนี้ เลเวลยี่สิบห้านะแล้วผมก็ยังไม่จับเพราะว่า เลเวลมันน้อยเกินไปนะต้องการสักเก้าสิบขึ้นน่ะ กีก้า มันถึงจะแบบได้ค่าพลังดีนะฮะ เฮ้ย airdrop หายไปแล้วอะ ไม่นะ อ๋อยังไม่หายนี่หว่าด้านหน้านะฮะตรงนู้นเลย ต้องรีบไปเก็บนะฮะ บินไปบินไปบินไป มันใกล้มืดแล้วฮะในเกมนี้ต้องรีบหน่อยแล้ว เขตหิมะจริงด้วยนะฮะ จะมีพวกหมาป่าปะเนี่ย เฮ้ยด้านล่างนี่มันไอ้อันโลดีกว่าตั้งสามตัวเลยฮะ โอ้โห จะมาหาผมปะเนี่ยอย่านะอย่านะ ถ้าเกิดมานายตายนะ ด้านหน้านะ airdrop แดง ต้องรีบไปเก็บ เดี๋ยวมีพวก dire wolf มาฮะ มี dire wolf ปะเนี่ยด้านล่างอ่ะ เพราะว่าไอ้ dire wolf เนี่ยมันกัดแรงมากเลยนะฮะถ้าเกิดเป็นตัวเอ่มเป็นตัวจ่าฝูงอ่ะ ลงไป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 รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บรีบไปนะฮะ เร็วเข้าลงไปแล้วก็รีบเก็บเลยตรงนี้ มีอะไร มีเป็นหมวกนะฮะกับไอ้ จี พี เอส เก็บไปแล้วแล้วก็เป็นบูปิน แต่ว่าบูปินมันเก็บไปได้เพราะว่าเต็มนะฮะไอ้ตรงนี้บูปินผมเต็มมากเลยโคตรเยอะต้อง drop แล้ว drop ทิ้งไปนะฮะโอเคเก็บมาแล้วก็รีบไป จะมืดแล้วแล้วก็หนาวนะฮะ ตรงนี้โคตรหนาวเลย เฮ้ย T-Rex นี่หว่า สีแดงนะฮะ สีออกส้มๆนะเทาๆอืมเวลโคตรน้อยเลยอะ <laughs> เวลยี่สิบห้าน้อยมากนะฮะ ต้องการ T-Rex ตัวเมียเวลเยอะๆนะฮะ แต่ยังหาไม่เจอเลยตอนนี้ แต่ว่า airdrop สีเหลืองนี่แบบน่าจะลงแล้วมั้ง ต้องรีบไปดูฮะ บินไปบินไปบินไปเร็วเข้าเร็วเข้า โอเคฮะด้านหน้าเลย ด้านล่างนี่มันอาเจนด้วยว่ะ ในเกมเนี่ยใกล้มืดแล้วฮะ ผมว่ามืดแน่นอนแหละกลับบ้านไม่ทันนะ <laughs> ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว บินไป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 เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เฮ้ยของดีไหมเนี่ยตรงนี้นะฮะ มีเป็นวงแหวนสี ส้มๆด้วย ขอของดีเถอะนะฮะของดีหน่อยไม่ก็เอา amber ก็ได้นะฮะ มี amber ปะเนี่ย เราต้องการไปแบบไป ฟักลูกของอาเจนนะฮะ โอเคมา ลงไปเลยชึบ ได้อะไรกดไปเลยฮะ โอ้โหได้เป็นกระสุนกับไอ้ที่มันเป็นเก็บเสียงปะเนี่ย แต่ว่าของเต็มมาตรงนี้ drop อันนี้ทิ้งแล้วกัน ชุดหนังนะฮะ แล้วก็เกาะหนังทิ้งไป แล้วก็เก็บมาละกันนะฮะ ไป กลับบ้านกลับบ้าน บินไปเลยฮะ ทางนี้ ตอนนี้แบบใกล้มืดแล้ว แล้วก็ตอนนี้จะถึงบ้านแล้วฮะ อีกแค่นิดเดียวเอง ด้านล่างไงบ้านเรานะฮะ ลงไปเลย แต่ว่าตอนนี้แบบอาเจนผมก็ level up แล้วฮะ บินจนแบบ level up เลยอะอาเจนอะ โอ้โหใกล้มืดใกล้มืดแล้วฮะ ต้องการ torch มากเลยตอนนี้ กระตุกด้วยฮะ เพราะว่าถึงเขตบ้านแล้วไง ไดโนเสาร์เยอะเกินนะที่บ้านเรา ด้านหน้าเลยนะฮะ บ้านเรา มาถึงแล้ว โคตรมืดเลยฮะ ตอนนี้ที่บ้าน แต่ต้อง up level ให้กับอาเจนตัวนี้นะฮะ up เป็น เอ่อน้ำหนักแล้วกัน จัดไปนะฮะ แล้วก็ลงไปกันเลย จะได้ปิดคลิปกันนะฮะ ตอนนี้แบบเหนื่อยมากเลยผมเนี่ย โคตรเหนื่อยนะฮะ <laughs> แต่ก็มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยในคลิปนี้นะฮะ อ่า โอเคฮะ ก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ ก่อนแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกัน ก็บ๊ายบาย